สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วพี่น้องทักทายพี่น้องจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วกับพาพี่มาน้องมาทงไฮทงหน้าค่ะมากินข้าวปลาค่ะมาเบิ่งว่าพวกเฮาสิเฮ็ดอีหยังกันแน่ค่ะตามมาเด้อมากินข้าวปลานำกันเฮาสิได้หยังกินแน่พี่น้องไป ตามมาจ้าตามมา ค่ะพี่น้องมาทักมาทายจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะเด้อมาดามแจ๋วพาพี่พาน้อง อ่ามาใส่ฝุ่นต้นไม้เนาะค่ะนี่ต้นนี้เพิ่นก็ใส่แล้วเนาะค่ะ มาดูแล
อย่าใส่ตีเงาอย่าใส่ตีเงา
เออ มื้อนี้ก็นี่ล่ะพี่น้องก็มาซอย ใส่ต้นไม้ใส่ฝุ่นต้นไม้เนาะค่ะกบดินหญ้าดิน ค่ะ มึงค่ะมาซอยกันมื้อนี้ พี่น้องมาหลายหลายพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งนำกันค่ะมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ค่ะ ถมหญ้าถมฟางเนาะค่ะ ตามมาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆของเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ติดเหงาจังได๋คือติดคักติดแน่แท้นี่ บัวงามงาม อุ้ย บัวแดงสวยมากเลยค่ะ เอา จรวดทหารทางใดบัดตานี่ เสียง เสียงจรวดแท้น่ะ อันนี้น่ะเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำแม่พนักงานเสิร์ฟน้ำแล้ว นี่ไงพนักงานเสิร์ฟ
เอารับให้หน่อยพนักงานเสิร์ฟน้ำจะเสิร์ฟน้ำแล้ว
<laughs>
เอาแล้ว
เสิร์ฟเบียร์หัวซุปลงหนองสาเด้
เออ
โอ้มันแก่เบาหวาน <laughs> ตกลงน้ำยากเขาอีกละเออ เมียก็สิโทรมาด่า ว่าเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์สิอีกละยากอีกแม่นบ่
จะมาใส่กี่พุ่น
นั่งลงเร็วๆเข้านั่งลงลูกนั่งลงเร็ว โชคดี
เอาใส่กี่พุ่นกับมาใส่บุตร
พี่น้องมาหาให้มาเกี่ยวอันต้นตะไคร้เด้อพี่น้องวันนี้ <laughs> ตายบ่บัดตานี่
เอา
เอาวานแหพี่น้อง
เอาวี่ลงที่ละท้ายละ
เออ พวนน่ะวานแหพี่น้องสิได้ปลาบ่มารุ่นกันมื้อนี้ ค่ะ เอาผู้ลางคนก็เกี่ยวยังพอนเศร้าเกี่ยวอยู่พอแล้ว เดี๋ยวเขามาตัดเอาพอละ มามาลุ้นว่าเฮาสิได้ปลาบ่พี่น้องมื้อนี้มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวปลาพี่น้องมาทำความสะอาดสวนซอยพี่น้องเบิ่ง
เอาแม่น่ะลุง
เพิ่นเกี่ยวหญ้าไปให้งัวเด้อนั่นพี่น้อง เกี่ยวหญ้าไปให้วัวนะคะ อืม ลองวาดเบิ่งสาใหญ่เบิ่งว่ามันเป็นแบบไหนอีกสาหนึ่งอะมีปลาดุกอะอยากกินปิ้งปลาดุกกันนะ ระวังตกนะพี่แดง ตกลงไปหั่น เนี่ยบ่ได้สั่งความเด้ บ่แม่นตกน้ำให้ซื่อเด้ตกไปพร้อมกับอะไรนะเคียว อันเอียงก็เขาเอิ้นเอียงก็เคียว อันเอียงก็ เขาเอิ้นหยังพี่แดงเคียวนะเขาเอิ้น
เกี่ยวเกี่ยวเขา
เกี่ยวเออเกี่ยวตกไปพร้อมเกี่ยว <laughs> ลืมเกี่ยวพี่น้องข่อยไปอยู่ไทยโดนข่อยลืมเกี่ยว <laughs> เกี่ยวหญ้าไปให้งัวเด้อพี่น้อง ว่าน่ะ มาไกลมากวงบ่ได้หยังตอนเด้อแต่หญ้าไปตอนงัว <laughs> สับบักฮุงพี่น้องมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อมื้อนี้ ตามมาค่ะตามมา มากินตำบักฮุงเฮิมพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มาจวดๆน้ำกันจ้า ได้กินบ่เนาะปลาน่ะไอ้แหบ่ถึงพื้นอยู่
แม่นแล้วบ่สายกระไดใส่สายกระไดใส่ก็ให้มันลงไปซะก่อนจัง
มันคืออิหยังสายกระได
คือสั้นนี่ สายดึงมันเลย
สายแหนสิ
ย่างปลาพี่น้อง อุ้ย ปลาอีหยังนี่ปลาหมอปลาเข็งปลาเข็งพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ย เป็นตะม่วนคักเนาะค่ะเนาะ ผู้หนึงก็นั่งเล่นบาว เอ้า โชคดีเข้ามาบ้านนี่ลูกมาเข้ามาพี่น้องมาอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อค่ะเด้อ ผู้ตำบักหุ่งก็คือรับตาตำมันสิแซ่บบ่บัดตานี่
รับยันเขาตา
<laughs> ตำบักหุ่งใส่บักสังนะพี่น้องชอบบักสังนะพี่แต่ ใครไม่รู้จักบักสังรู้จักอยู่บ่บ้านพี่น้องมีบ่บักสังบ้านข่อย
สังค่ะ
จังคือบ่มีใน
เอ้ามันก็แกเอาไปเบิดเลยดิเออ
สังขวดลงแล้ว
ก็บ่มีแหละเนาะอือ เออพี่น้องโอ้ยผักเขา
บ่ได้ไร
ลมเย็นวีวีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เย็นมัน
มาให้มาหน้าน้ำกัน เอาลมเย็นอีหลีตัวละพี่ก้อย สิได้กินบ่พี่น้องมื้อนี้เปิดก็บ่เป็น
ว่ากูไม่
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศ กินข้าวปลาเฮาค่ะ กินข้าวปลากินข้าวทงทีเดียว
ค่ะอยากได้ตัวนั้น
แซ่บๆเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ
แดงกินกับหยัง
มามา
กินกับหยัง
มากินปลาเผาน้ำกันพี่น้องแซ่บหลายมื้อนี้
ให้โซ่บ่ล่ะเจ้า สลัดกับน้ำบาร์บีคิวเด้อ
<laughs> กินสลัดกระดาษบาร์บีคิววะติ
กูระวังจะกิน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันจ้า
มาดามทำอะไรคะ
มาดาม ที่ทางค่ะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ
โอเคค่ะ ทำงานดีๆนะคะมาดาม
โอ้ย ทำไมมาดามต้องมาเป็น รดน้ำต้นไม้วันนี้มาดามเปลี่ยน มาเป็นคนสวนหน่อยนะคะ อันนี้ต้นลิ้นจี่ได้นี่ต้นลิ้นจี่ได้นี่
อะไรมาดามมาถึงต้นไม้ทำไมไม่มีน้ำเลย
มาแล้ว ทำไมไม่ <laughs> ทำไมไม่รดสวน มามาสวนรำลึก อดีตนะคะ โอ้ยขอคือเอาลายเห็นประจานเขาสิหิวไว้บ่พี่น้อง โอ้ยพี่ก้อยคู่ข่อยเครื่องหัวแท้ ทำไมคู่ค่อยหัวจังเลย เดี๋ยวต้นไม้จะเหลือน้ำไหมเนี่ย พูดเลยนะ อุ้ยต้นลิ้นจี่ได้อพี่น้องเด้อ ใส่ปุ๋ยแล้วก็มารดน้ำมันเดี๋ยวมันก็สิขึ้นเองดอกเนาะ มันได้กิน ฝุ่นกินปุ๋ย พนักงานเสิร์ฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยพี่น้องจ๋า
ไม่มี กาแฟ ต้องพกกาแฟมาทุ่งนาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคครั้งหน้าแล้วกันนะ รอบนี้ไม่มี
ตานายพี่น้องเอ้ย กาแฟกับบ่หกมาให้ เออบักข้าวพี่นาให้มันได้กินเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เห็นบ่
โอ้ใส่ปุ๋ยวันเดียวรดน้ำงามเลยพี่น้องจ๋า
ถูกต้องพี่ดากระโถมหัวค่ะแล้วต้นนี่ค่ะเบื้องโลด
เฮ้ยนี่
เอา
พอเต็มรถเลยดิ
เออเอาอย่าง
นี่แล้ว
เอาดอกให้คอยแน่
พอเห็นตั้งแต่อันนั้น
เก็บดอกตะไคร้คอยแน่พี่แต่เก็บดอกให้น้องหน่อยสิคะ
เอาไป
เออ
เอาอันพอเห็นการเข้าส้มโพดน่ะเพิ่นเอาไป
พวก
เออ
ใส่น้ำต้นเสาด้วยนี่
เอาไปใส่บุญกฐินเนี่ยพี่แต่
ยังเดียว อันนั้น
นั่นโดนบาดมือแล้วน่ะนะเห็นบอบอกให้ใส่ถุงมือกับบ่ใส่
บ่มัน
อะไรอ่ะ
นั่นเห็นบอ ดื้อหลายเนาะ
ปล่อย
เอออือฮึ
เออเอาให้อีแน่น่ะ
เอาแต่ดอกมันเอาดอกมันเอาทั้งหมดเลยเอาดอกมันก่อน ดอกให้น้องก่อนโอเคค่ะ เออระวังเกี่ยวฟันมือเออนั่นดอกงามๆพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ
อันนู้นเพิ่นว่า ดีเถอะนะคะ เออเดี๋ยว
อ้ายเพิ่นเหล่าเหล่ามาใส่เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ โอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะดอกตะไคร้เห็นไหมเนี่ย เห็นบ่นี่เห็นบ่ เอามาไว้สวนเอาไปประดับบ้านก็ได้
กันปอบนะคะ
<laughs> ความความเชื่อเนาะพี่น้องเพิ่นว่าดอกตะไคร้มันสิกันผีปอบว่าซั่นว่ามีอยู่บ่ผีปอบบ่แม่นมันหนีเทคโนโลยีมันเข้ามาหลายมันมีอยู่บ่พี่แดง
มีบ่มีมันก็กินมาสองไร่ก็สิ
โอ้ยเว้าไปบ่แม่นดอกเขาเจ้าเป็น
บ้านเฮา
นั่นเป็นนี่หาเว้าไปนี่ก็ได้
คนก็จะเป็นลูกหัวใจลุ่มเหลว
เออหัวใจล่มลงงมแล้วก็ว่าผีปอบบ้านเฮาพี่น้อง อืมว่าไป
โอ้มันเรียน เรียนมนต์
หาว่าไป พูดนะพี่น้อง เห็นไหมคะ เอ่อทำความสะอาดแล้วก็โล่งเลยพี่น้องเออ ค่ะมันสิหกกับต้นตะไคร้เนาะเราก็สิเอามากบดินให้มันเป็น เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้หน้าดินเราโอเคเนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดเวียกโอ้ยสู้ๆนะคะ พี่ก้อยพี่ก้อย มาเก็บเอาดอกตะไคร้ฝั่งนี้หน่อยลูกเร็ว เราตะไคร้ตรงนั้นเยอะเลยน่ะเก็บเอา เออหน้าให้ให้นาแดงเก็บเอาน่ะเห็นบ่นี่ก็เป็นต้นบักม่วงด้วยพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นตัดต้นตะไคร้ลงคุ้มดินเนาะค่ะเนาะต้นใหม่จะสิใหญ่อ่ะ เอาสู้ๆนะคะทุกคน
จะเอาไป
เออ
เราจะเอาไปใส่บ้าน
เออ เอาไปประดับหน้าบ้านก็ได้ลูก สวยมากเลยเยอะ